โดดอกไม้กลีบสวยกลิ่นหอม เรรวงข้าวเหลืองอารามตา มีเมฆขาวที่ตรงขอบฟ้า ฟ้าฟังเสียงคลื่นและลมพัด สวัสดีค่ะ อาร์ต Rinsita ธนาเอกเศรษฐกุล ขอแนะนำทุกท่านเข้าสู่ Happy Tri-Lingual School วันนี้นะคะ กิจกรรมสนุกสนานขนาดไหน เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ วันนี้เราต้องแนะนำก่อน Magic of Science กิจกรรมวันนี้นะคะ เราจะใช้ภาษาอังกฤษค่ะ ผสมผสานกับวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันนี้นะคะ แบ่งออกไปทั้งหมด 6 ฐานค่ะ ทั้งกิจกรรมเสริมภาษา กิจกรรมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมคณิตศาสตร์นะคะ กิจกรรมศิลปะ มีรวมอยู่ในวันนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ จะสนุกขนาดไหนไปติดตามกันนะคะ
เดินเพียงลำพังคนเดียวเลี้ยวมองแล้วแวระวัง
ก็วันนี้เราทำกิจกรรม Walk Rally กันค่ะสำหรับแคมป์นี้ค่ะ การ Walk Rally ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีจุดประสงค์เพื่อให้เด็กๆนำวัตถุดิบที่ได้จากทั้ง 6 ฐานเนี่ยค่ะมาทำข้าวผัดอเมริกันค่ะ
Songs you like to sing. Think happy, think happy, and life's
อย่างฐานที่1เนี่ยเราจะตั้งคำถามที่ว่าเรามีไข่อยู่1ฟอง แล้วจะให้เด็กๆเซฟไข่นั้นยังไง
ไม่ให้แบบโยนแล้วไข่แตกอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีเศษกระดาษ มี bubble แล้วก็มีพวกโฟมยาง เอาให้ ป้องกันไข่ทำไงก็ได้ให้ไข่ไม่แตก เอาอะไรก็ได้มาห่อ
Apple pies. Think fireworks, think hot dogs, think daffodils, think spring.
เด็กๆก็คิดกัน เอายังไงดี เอาโฟมยางก่อน แปะก่อนแล้วเราจะม้วนยังไง เดี๋ยวเราแปะนะ เดี๋ยวเราจับนะอะไรเงี้ยค่ะ เด็กๆก็จะ เอ๊ะ เอาพอหรือยัง เราเอากระดาษมาเพิ่มอีกไหมอะไรไหม
เฮ้ยแล้วมันจะไม่แตกเหรอ ไม่แตกหรอ รอบแรกมันแตก เพราะว่า teacher เขาโยนขึ้นไป
One, two, three.
ก็ไข่แตกไปหน่อยนึงแต่ว่า ความพยายามดีมาก <laughs> แต่เด็กๆก็มีความสามัคคีแล้วก็ช่วยเหลือกันดีค่ะ
เมื่อได้ไข่แล้วเนี่ยค่ะแล้วก็จะต้องสิ่งสำคัญในข้าวผัดอเมริกันก็คือข้าวใช่ไหมคะ
ก็คือน้องเขาเจออุปกรณ์กันก็เหมือนกับว่าโอ๊ยมันต้องทำยังไงเนี่ยเหมือนต้องมาช่วยกันปะติดปะต่อเรื่องราวว่า วัสดุอุปกรณ์เขาจะต้องตั้งแต่เป่าแป้งเพื่อที่จะนำไหมพรมออกมาถัก
เพราะว่าที่แคมป์เราเนี่ยค่ะจะฝึกสมาธิเด็กผ่านการถัก knitting hand knitting ค่ะก็เด็กๆก็จะได้ไหมพรมเป่าแป้งแล้วก็เลือกสีไหมพรมที่ได้เนี่ยนะคะก็มาทำ hand knitting
เพื่อที่จะนำเชือกนี้ไปร้อยเข้ากับหูถ้วย เพื่อที่จะตักข้าวสารใส่ถ้วย และนำถ้วยลงไปกรอกใส่ขวดอีกที
อุปกรณ์ที่เราใช้วัดเนี่ยเด็กต้องมีการกะประมาณ ซึ่งเป็นพื้นฐานอย่างหนึ่งของคณิตศาสตร์ด้วยเช่นกัน คือในกิจกรรมหนึ่งเนี่ยเราสามารถบูรณาการทักษะทั้งวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษในกิจกรรมเดียวกันได้ค่ะ
หัดเนตติ้นหนึ่งนิ้ว
หนูเป่าแป้งแล้วมันก็ได้ไหมพรมขึ้นมา แล้วหนูก็ถักถักถักนิ้วเดียว แล้วหนูก็ใช้ช้อน ตัก ข้าว
ก็เห็นความสามัคคีได้แล้วก็เหมือนกับเป็นทักษะของการแก้ปัญหาว่าเด็กในวัยนี้เขามีทักษะในการแก้ปัญหาว่ายังไงว่าในสี่เส้นสี่มุมเขาจะต้องช่วยกันจับยังไงช่วยกันแบบถือน้ำหนักให้มัน balance ยังไงที่มันจะไม่หกอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนจับคนนึงส่วนสามคนช่วยกันตักข้าวเดี๋ยวพี่เป็นคนตักข้าว
ถ้วยเนี่ยเราจะเจาะ4มุมสำหรับเด็กๆ4คนไว้ร้อยเชือกของตัวเอง ทีนี้4คนต้อง1 2 3แล้วก็ฮึบยกไปพร้อมกัน แล้วก็ จะมีจุดหนึ่งที่ว่าเด็กๆจะเทมันยังไง
ค่อยๆเขย่าเขย่าเบาๆ เฮ้ย
โอ้ทีมนี้เก่งมากๆเลยค่ะ ไม่หกเลย
ทุกคนเข้าใจในกระบวนการที่จะ ใช้อุปกรณ์มันแล้วก็ทำให้มันเป็นไปตามขั้นตอนให้มันได้สำเร็จตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้อย่างเงี้ยค่ะ
การทำอะไรจนครบจนเสร็จขั้นตอนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่างหนึ่งสำหรับเด็กเพื่อที่เป็นการปูพื้นฐานต่อไป เพราะว่าในการทำงานหรือทำสิ่งใดอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งสำคัญคือตั้งแต่เริ่มจนจบเราต้องทำให้เสร็จ ก็ต้องเน้นในจุดนี้ด้วยค่ะ
ต่อจากฐานตักข้าวแล้วเนี่ยเราก็จะมีฐานกรองน้ำ
ในฐานนี้เราก็จะเตรียมของ6อย่างไว้ให้เด็กๆเลือกคนละ1อย่าง
ก็คือพอเขาเจออุปกรณ์ปุ๊บก็งงกันอยู่สักพักว่าเอ๊ะอุปกรณ์ที่เจอมีทั้งเมล็ดถั่วเศษผ้าสำลีแล้วก็มีขวดน้ำแล้วก็มีโหลน้ำที่มันเลอะเทอะ
อ๋อการทดลองนี้หนูเคยทำกับครูแล้ว
คืออะไรคะวินนี่คิดว่าทำอะไรกับ
แต่ว่ามันให้เอาน้ำใส่ลงไปในขวดนี้
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
แล้วมันก็จะเกิด เกิดอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะ
เด็กๆก็ได้คิดค้นวิธีการทดลองหลายๆแบบ ซึ่งหลังจากที่เด็กๆคิดค้นแล้วเนี่ยทางคุณครูก็ลองเสนอว่าแล้วถ้าเราจะทำยังไงให้หยิบโดยที่ไม่ต้องล้วงล่ะเด็กๆก็ต้องใช้น้ำค่ะก็คือเด็กต้องกรองน้ำจากน้ำที่ผสมดินผสมใบไม้เนี่ยเราต้องผ่านชั้นการกรองให้เป็นน้ำสะอาด
แล้วก็นำน้ำเนี่ยมาใส่ในขวดเพื่อที่จะให้ลูกเกดเนี่ยลอยขึ้นมาแล้วเด็กๆจะได้ ผ่านกิจกรรมเพื่อรับลูกเกดมาทำข้าวผัดอเมริกันค่ะ
คุณครูให้เลือกคนละอย่างหนึ่งหนูเลือกทราย เพราะว่า ถ้าเกิดเลือกทรายมันก็จะออกมาเป็นน้ำแบบที่ไม่สกปรกหลอดแรกน้ำสกปรก
อ๋อเอาก้อนหินมาใส่เพื่อกันสิ่งสกปรก หนูคิดว่าหลอดมันพลาสติกมันซึมผ่านน้ำไม่ได้เพราะหนูเคยทดลองที่โรงเรียน
ว้าวเด็กๆดูสิเกิดอะไรขึ้น
น้ำดีลงมา
น้ำดีลงมา แล้วยังไงต่อมีอะไรเกิดขึ้น
ลูกเกดลอย
ลูกเกดลอยขึ้นมา ว้าว เขาสามารถลงมือทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดผลลัพธ์ที่เขาต้องการได้เขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ
บรรลุค่ะเพราะเขาก็สามารถหยิบ ถุงอุปกรณ์เป็นลูกเกดที่อยู่ในขวดเนี่ยขึ้นมาได้ก็คือเท่ากับบรรลุภารกิจ
คิดว่าได้การสังเกตนะได้กระบวนการขั้นตอนเพราะว่าการใส่ลำดับการใส่สิ่งของเด็กๆได้คิดได้ลอง ตั้งสมมติฐานอย่างง่ายๆดูว่าเด็กๆเขาได้ลองนึกภาพในหัวดูว่า มันน่าจะเป็นไปได้ไหมสิ่งที่เขาทำ
อะไรอยู่ข้างในไหนเด็กๆลองล้วงออกมาสิหลังจากฐานลูกเกดแล้วเนี่ยเราก็จะไปต่อที่ฐานของสีธรรมชาติซึ่งสีธรรมชาติเนี้ยกิจกรรมจะเป็นการให้เด็กทำตัดภาพตัดต่อค่ะจะมีทั้งหมด8ชิ้น
ก็จะมีการแบบระดมความคิดเห็นกันว่าเอ๊ะเราจะหยิบกระดาษจิ๊กซอว์ขึ้นมาแล้วเราจะต้องเอามาต่อกันแต่ก็มีคนบอกว่าเอ๊ะ เราต่อกันแล้วมองไม่เห็นภาพอะไรเลยแล้วก็มีน้องยูฟ่าที่เขาเสนอความคิดเห็นขึ้นมาว่า
เราต้องใช้สี
ทำ
เด็กๆก็จะต้องมาคั้นสีออกจากกระเจี๊ยบแล้วก็อัญชันค่ะโดยใช้น้ำอุ่นแล้วก็นำมาระบายสีค่ะ
ฐานเรื่องสีธรรมชาตินะคะจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมก็คือ1เนี่ยเด็กๆเขาจะได้ใช้ทักษะการคิดแก้ปัญหานำมาใช้2จะเป็น ในเรื่อง concept ว่าสีที่ได้จากธรรมชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันมาจากวัสดุอะไรของธรรมชาติเพราะว่าเขาได้ใช้จริงๆ
เด็กๆสนุกมากเลยค่ะพี่โตก็ช่วยดูแลน้องเล็กบอกว่าเดี๋ยวจะทำกระเจี๊ยบให้เพราะว่ามันแข็งแสดงความมีน้ำใจต่อกัน
ที่จริงอยากทำกระเจียวเพราะว่ากลัวน้องจะเจ็บเฮ้ยน้ำแดงแล้วอะถ้าทำน้ำแดงก็เอาโซดาใส่ลงไปดิ เทน้ำร้อนลงไปแล้วเราก็ขยำขยำเยอะๆแต่ว่าถ้าเราอยากให้มันเข้มเราก็เอาหยอดลงไปในจานแล้วเราก็ถูถูถูแล้วเราก็บีบมันก็จะเข้มขึ้น
สรุปแล้วก็คือได้สีจากอัญชันและกระเจี๊ยบมาระบายจิ๊กซอว์แล้วก็ออกเป็นภาพพอมาต่อกันปุ๊บก็เก็ตออกมาว่าเป็นซอสมะเขือเทศ
เด็กจะมีการคิดเราจะตั้งคำถามอะค่ะจะเน้นการตั้งคำถามว่าทำไมถึงทำอย่างนี้รวมทั้งการแบ่งหน้าที่ด้วยซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่าเด็กโตจะมีการคิดที่เป็นระบบว่าโอเคเดี๋ยวคนนึงทำอย่างนี้นะทำสีแล้วเดี๋ยวเราอีกคนนึงต่อจิ๊กซอว์ซึ่งก็จะเห็นการทำงานเป็นทีมของเด็กๆได้ดีมากเลยนอกเหนือจากการลงมือทำเรียนรู้เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์แล้วก็รู้จักการแก้ปัญหาด้วยค่ะ
ฐานต่อไปเป็นฐานละลายเนยค่ะ ก็เราจะมีแว่นขยายให้เด็กๆนะคะส่องกับแดดให้เด็กๆสังเกตการละลายของเนย
คือน้องเขาก็จะได้ concept ในเรื่อง การรวมแสงจากแว่นขยายจะทำให้เกิดความร้อนในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ
หาแว่นขยายส่องให้แสงแดด
แล้วมันทำไมคะลูก
แล้วมันก็จะเผาเนย
อ๋อแสดงว่าแว่นขยายจะต้องเจอแสงแดดเหรอคะ
ใช่แล้วก็ไปทำตรงนู้นนะใช้แว่นขยายส่องไปแล้วแดดมันก็จะส่อง แล้วมันก็ค่อยๆละลายออกมา
มันนิ่มลงมากไหม
ก็นิ่มลงนิดนึง ถ้าเอารถไปใส่ดวงอาทิตย์แล้วรถละลาย
โอ้โห
อากาศยาน
แสดงว่าดวงอาทิตย์นี่มัน
เพราะเราเคยทำการทดลองที่เป็น แว่นขยายแล้วก็จุดไฟได้เด็กๆก็เอ๊ะมันต้องร้อนแน่ๆเลยนะเนี่ยถ้าเอามาส่องใช่ไหมคะ เนยมันน่าจะละลายได้นะอะไรเงี้ย
เร็วมากเลยละลายแล้วเป็นน้ำแล้ว
เป็นน้ำแล้วเหรอ สำเร็จแล้วเนี่ยค่ะคุณแม่
เราสามารถใส่กระทะเพื่อที่จะไปผัดข้าวผัดอเมริกันได้แล้วใช่ไหมลูกแบบ
ใช่
พอเด็กทำครบ แล้วเนี่ยค่ะก็จะมาฐานภาษาอังกฤษกับ Teacher David ซึ่งเป็นฐานที่เด็กๆได้เล่นเกม Simon Says เป็นเกมในดวงใจเด็กๆอีกเช่นกันค่ะ
And Simon Says is a game where the teacher, the leader, has different instructions for the kids that they've learned during the week. Some very simple, some a bit more difficult. For example, sit down, stand up, Turn around, clap your hands. Those are simple ones. And also some science vocabulary that we learned. Things like mix or heavy or light or float. Simon says, jump. Simon says, turn around.
Wow.
I'm not so good. Simon says, I'm not so good.
เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างท้าทายความสามารถเด็กค่ะ เพราะต้องหาปริศนาในคำใบ้ที่ Teacher David มีไว้ให้ แล้วก็หาคำใบ้ที่ 1 เพื่อไปหาคำใบ้ที่ 2 เพื่อที่เขาจะได้หาส่วนผสมของสิ่งที่เขาจะมาทำเป็นข้าวผัดอเมริกัน
Open สิ่งที่ต้อง open สิ่งที่ต้องเปิด open and play play open and play.
ใช่เหรอ
Black and white. Open, open, open.
คำใบ้ของ Teacher David เนี่ยจะแบบเป็นเหตุเป็นผลมาก อาจจะเป็นอะไรก็ได้อย่างเช่น นมอยู่ในไหนอย่างเงี้ยค่ะ
What's this?
Milk.
Yeah, not what? Where? Where?
Milk.
Milk.
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะได้คำใบ้ที่เป็นแฮมกับไส้กรอก แต่กว่าจะได้คำใบ้เนี่ยค่ะเด็กๆต้องเรียนรู้คำศัพท์เยอะมากในการผ่านด่านแต่ละคำใบ้ ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่ได้เป็นการยัดเยียดจนเกินไป
In my opinion, if you have the opportunity to do activities like this, which are activity-based, exploration-based, using, like I said, some of the science experiments as part of it, and reasoning, I would prefer to be able to do this type of work more often, more so than writing and sitting down and just dictating from a class board. So definitely this type of activity, I think, is more productive, very successful and very, very manageable as well. Very manageable. Yeah, so I would recommend it.
หลังจากที่เราได้เราไปหาของในฐานต่างๆแล้วค่ะ เราก็จะนำสิ่งของมาทวนกันว่าเด็กๆได้ของอะไรบ้างได้ครบหรือเปล่า มีอะไรบ้างสิ่งแรกคือข้าวใครทีมทอยกับทีมเบิร์ดได้ข้าวไหมคะ โอเค rice สิ่งที่สองคืออะไรนะ
Egg.
Egg. ทีมเบิร์ดได้ egg ทีมทอย ketchup โอเค ทีมทอย ketchup ทีมเบิร์ด ketchup แฮมตรินตริน
แฮมแฮมแฮม
Sausage and ham ทีมทอยมี sausage and ham ไหมโอเคสุดท้าย rice
ข้าว
rice ทีมทอย rice ทีมเบิร์ดว้าว แสดงว่าเด็กๆสามารถจะทำข้าวผัดอเมริกันได้แล้วแน่ๆเลย หลังจากนั้นเด็กๆก็จะนำแฮมไส้กรอกแล้วก็วัตถุดิบต่างๆมาใส่ในกระทะผัดเรียบร้อยเด็กจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนี่คือเป็นวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งนะคะเด็กเห็นการเปลี่ยนแปลงจากของที่ยังไม่สุกเมื่อผ่านความร้อนแล้วของจะสุก
อันนี้ทำเร็ว อันนี้เร็วกว่า อันนี้มือโปร อันนี้มือโปร นี่มีโปร นี่มือโปร นี่ทำให้เจ๊สองอันเลย นี่ทำสองอันเหมือนกัน ง่ายมาก แล้วต่อไปก็จิ้มแล้วแบบอเมริกันเสร็จแล้ว เราใช้ปืนมันเละจังเลย
จริงๆแล้วเนี่ยสมองของเด็กในวัยนี้ค่ะจะเปิดรับได้ดีเมื่อเรียนรู้อย่างสนุกสนาน อย่างเช่นกิจกรรมเนยอย่างเงี้ยค่ะละลายเนย butter เด็กๆจะอยากรู้ว่า เนยเรียกว่าอะไรเนยเขียนยังไงเขาก็ตือรือร้นที่จะอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองกับการที่เราบังคับให้เขาเขียนว่า butter B U T T E R คือให้เขามีความสุขกับการเรียนมีความสุขกับการลงมือทำแล้วเขาจะแบบอยากรู้จะเห็นแววตาว่าเขาอยากรู้อยากเห็นว่าอยากทำอย่างนี้อยากทำอย่างนั้นสิ่งที่เขาคิดมันอาจจะถูกหรือผิดแต่อย่างน้อยเขาก็ได้ลงมือทำแล้วก็ได้หาคำตอบด้วยตัวเอง
เป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะทุกคนเลยค่ะ
ค่ะกิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะสนุกมากๆเลยใช่ไหมคะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมกันจนจบนะคะแล้วก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนที่น่ารักกันจริงๆแล้วก็คุณครูทุกท่านเลยค่ะที่มาร่วมทำให้ความสนุกครั้งนี้สมบูรณ์แบบค่ะวันนี้อาต้องลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สนุกสนานรื่นรม ลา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  ที่ท่วงทำนองระรื่นใจ มาพวกเรากลับไปที่ดอก ดอกไม้กลีบสวยกลิ่นหอมเร รวงข้าวเหลืองอารามตา มีเมฆขาวที่ตรงขอบฟ้า ฟ้าฟังเสียงคลื่นและลมพัด